มาดูในถึงคุณสมบัติของ Wheatgrass กับเรื่องการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง เนื่องจากในรากของต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยก็จะมีปริมาณวิตามินซีและก็มีเอนไซม์ที่ชื่อว่า superoxide dismutase อาจจะเรียกย่อๆว่าเป็นสาร SOD นะซึ่งคุณสมบัติของตัว SOD เนี่ยคือมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยในการลดปริมาณของอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในร่างกายจากเซลล์มะเร็ง ซึ่งเซลล์มะเร็งเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็นเซลล์ที่สามารถสังเคราะห์หรือว่าสร้างอาหารได้จากเซลล์ข้างเคียง โดยที่เมื่อระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเราลดลงหรือทำงานได้ไม่ดีเซลล์มะเร็งก็จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะซึ่งเซลล์มะเร็งก็จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโต แล้วก็สร้างสารพิษได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเอนไซม์ตัว SOD นี้เนี่ยก็จะกระตุ้นระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น สร้างเอนไซม์เพื่อขับสารพิษออกจากร่างกายได้ นอกจากนี้เองเนี่ยตัว Wheatgrass ก็ยังมีตัวสารอีกตัวหนึ่งที่ว่าเอนไซม์ P4D1 เอนไซม์ P4D1 เนี่ยสามารถย่อยโปรตีนนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็งได้ทำให้เม็ดเลือดขาวสามารถไปทำลายเซลล์มะเร็งได้โดยตรงก็จะเป็นประโยชน์ 2 อย่างจาก Wheatgrass ที่สามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ครับ